Ross Payakorn สวัสดีค่ะ คนที่จะต้องเดินทางไปต่างประเทศ เอกสารนี้สำคัญก็คือวีซ่า ต้องมีการสอบสัมภาษณ์ด้วย อยากรู้ว่าจะผ่านไหม จะผ่านเมื่อไหร่ มีดวงตัวอย่างมาให้ศึกษากันค่ะ ผู้หญิงเกิดราศีมังกร ดาวเสาร์อุจจาวิราช อุปนิสัยเธอนี่เครียดและจริงจัง แต่งานเธอดีนะคะ ดาวศุกร์เป็นมหาจักร อยู่ในเรือนที่ดีด้วย แต่ปีนี้ดาวศุกร์กรากินีจร บริษัทจะให้ไปทำงานที่เมืองนอก เธอได้ทำเรื่องเนี่ยไปยื่นที่สถานทูตอเมริกาแล้ว ได้ไปสัมภาษณ์วีซ่า แล้วยังไม่ผ่าน ให้สังเกตนะคะ ดาวพุธจรเข้ามรณะ ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน จนถึงวันที่ 18 กันยายน ปี 67 อาจารย์บอกว่ารอวันที่ 19 อีกทีนะ อาจจะผ่าน เธอบอกว่าก็ไม่ทันค่ะ เพราะว่าจะต้องมีการเดินทางวันที่ 18 นี้แล้ว ทริปนี้มันก็สั้นๆ 18 ถึง 21 กันยายน 2567 แสดงว่าหลายคนต้องเดินทางไปก่อน ตั้งแต่วันที่ 18 กันยายน เราก็ไม่น่าจะได้ไปแล้วนะคะ ทริปมันสั้นแค่ 4 วัน ก็กลับกันแล้วนะคะ เธอเศร้าไปเลยค่ะ ดูจากดวงนี้เนี่ย ปีนี้ดาวพุธเป็นสี แต่ช่วงที่ดาวพุธจรเข้าเรือนมรณะ ถือว่าเสีย แต่เป็นระยะสั้นค่ะ ดาวอาทิตย์มหาจักร ดาวพุธกลางๆ น้ำเสียงเธอออกจะแข็งๆนิดๆ ดาวพุธอยู่ในราศีเมษ เป็นกรกินีพื้นดวงด้วยค่ะ คนที่ดาวอังคารเรียงลัคนา ถ้าจะมีแฟนเนี่ย จะเป็นคนหึงหวงรุนแรงอยู่นะคะ เจ้าเรือนปัตตานิคือดาวจันทร์มหาอุด ถ้าดูจากดวงดาวเนี่ย ถือว่าได้แฟนที่ฐานะดีพอสมควรเลยค่ะ อาจจะอายุอ่อนกว่าน้อยกว่า แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าฐานะดี ดาวพฤหัสจุลจักร เกิดวันเสาร์ ดาวพฤหัสเป็นดาวอายุอยู่สุภะ สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ แต่ให้ระวังพฤษภาปี 68 ถ้าดาวพฤหัสตกอริ เรื่องเจ็บป่วยสุขภาพร่างกาย ให้ระวังค่ะ ดาวราหูกับเกตอยู่ราภะ มาโยงเข้ากับศาสตร์7ตัว9ฐาน ปีนี้ดาวศุกร์ตนุราภะกรากินีจร อาการของคนผิดหวังนะคะ ถ้าเธออยากจะไปเมืองนอกด้วยแต่ไม่ได้ไป ปีนี้ดวงไม่ตรงกับการเดินทางเลย จังหวะที่เธอจะต้องไปทำเรื่องขอวีซ่า ดาวพุธเสียซะด้วย จะรอรอบสองก็คงไม่ทัน พื้นดวงเกิดวันเสาร์ ดาวพุธกรกินีจรชนอริ ระวังคำพูดตัวเอง เธอเป็นคนชอบทำงาน อัตตะตรงกัมมะ ให้เกษียณอายุก็ยังต้องทำงานไม่หยุดค่ะ ถือว่าเป็นจุดเด่น เธอเป็นคนเข้มแข็งค่ะ ถ้าคุณสนใจอยากดูดวง อยากเรียนโหราศาสตร์ไทยหรือศาสตร์7ตัว9ฐาน เน้นการพยากรณ์เป็นหลัก ติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้นะคะ